เขาทะเลาะกันจริงจริงมันมีปมมาตั้งนานแล้วแหละ
หรอ ใช่เรื่อง
เออไม่ไม่มีนะอันนี้เดือดเดือดเลย
ถ้าถ้าเขาจ้างก็น่าจะมี คือจริง ๆ ปัญหามันมีมาตลอดอยู่แล้วแหละที่หวีทะเลาะกันตลอดคุยกันตีกันตลอดแต่ว่า
อืม
เชื่อว่าสุดท้ายก็ดีกันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแหละ
เธอก็อย่างเงี้ยก็อารมณ์ก็อารมณ์อ่ะแม่
เออเป็นอย่างเงี้ยแหละเธอไม่ค่อยยืมเงินกันเนาะ
เออกระเทยรวยกันหมดกระเทยรวยกันหมดไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินมีปัญหาเรื่องอารมณ์กันมากกว่ากันได้แน่นอนค่ะ
ตั้งใจทำ
เดี๋ยวน่าจะดีกัน
ดีกัน
หลายคนสงสัย
เออมันเกิดอะไรขึ้น
เออ
เออจาก
คือ
จากคลิปตอนนั้นเราอยู่ใน
เฮ้ย
เอาละหมดไหมเนี่ยหมดไหมอ่ะยังไง
เหตุการณ์ไหม
เออ
เออ
จากในคลิปเราอยู่ในเหตุการณ์ไหม
ก็อ่ะไม่ไม่ได้อยู่แต่พอทราบเรื่องบ้าง
อ่าเราเรื่องเราเรื่อง
หนูอยู่ในอยู่
อ่ะยัง
เร็ว
หนูอยู่ในวงเขียวอ่ะพี่เล่า
ไงเรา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  วิเคราะห์
เออเออ
ก่อนก็ได้ในมุม
สถานการณ์
เอาจริงๆนะส่วนตัวนี้นี่นี่อยู่ฝั่งนี้
เออ
นี่นี่รู้สึกว่า
เลือกฝั่งเลยเหรอ
เลือกฝั่งค่ะแต่แต่ของน้ำเพชรไว้ไม่รู้นะแต่ไม่รู้สึกว่า
ไม่เขาทะเลาะกันเรื่องอะไรก่อน
เออเรื่องที่ทะเลาะเดี๋ยว มันพูดได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยว
คือหนูพูดเรื่องไม่ได้เพราะว่าเราก็ยังไม่ชัวร์
ไม่ที่ก็เอแคก็พูดอยู่นี่ว่าแบบว่าเรื่องการไม่ช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันเป็นเรื่องปกติที่มีมาตลอดแต่ว่าคือช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของคอนเสิร์ตที่หวีวันที่
พอเลือก ถูกต้อง
ยี่สิบธันวาคมนี้บัตรแปดร้อย
อ๋อ
เฉลยเลยเหรอ
แปดร้อยแปดสิบ
เฉลยเลยเหรอ
ไม่มีเรื่องจัดงานหรอก
ไม่ค่ะไม่คือหนูต้องบอกว่าช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของคอนเสิร์ต
เออ
แล้วมันจะต้องมีการซ้อม การรวมทีม
อืม
การเช่านั่นซื้อนี่ดูนั่นนี่
อ๋อ อืมอืมอืม
อืม
เออ
แต่ด้วยความที่พี่มิกเนี่ยพอตั้งแต่ที่อ่ะต้องก็ต้องพูดตั้งแต่ฟ้ารักพ่อดังหรืออะไรก็ตามปีที่แล้วอ่ะก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเรื่องตรงนี้ในเรื่องของ
อืม ไม่ไม่จริงจริงๆเพจพูดอย่างนี้ไม่ถูก
โอ้ย
อ้าว
จริงๆว่าจริงๆแล้วที่
อ้าวคนละฝั่ง
คนละฝั่ง
จริงๆแล้วคนเจ้าอารมณ์เนี้ยน่าจะเป็นเอแคร์
เออ
จริงๆเอแคร์เป็นคน
โอ้ย
raise ประเด็นนี้ขึ้นมาเอาเราก็คง
เออ
แต่เขามีเหตุผลไง
เอาฝั่งแล้วมีก็มีเหตุผล
เอา เอาแล้ว
เข้าใจป้ะ
เอาแล้วเอา
เออ เรื่องผู้หญิงไม่ถูกนะคะ
เออ
เออ
คือเราอยู่ในเขียวในวงเขียวพี่เอแคร์แล้วเราก็เห็นว่าหนูว่าอยู่กับเขาตลอดเพราะบ้านใกล้กันด้วยก็จะเห็นว่าพี่เอแคร์ก็
เออ
work ตลอดดูเรื่องเดี๋ยวจะมีปล่อยเพลงใหม่เอ็มวง เอ็ม วี ใดๆก็ตามอ่ะคือทุกคนทำงานหมดแต่วันนั้นหนูอยู่ในรถกับพี่เอแคร์ขับรถมาเอ็มสเฟียร์ทุกคนในกลุ่มประชุมหมดยกเว้นพี่มิก
อืม
แล้วทุกคนในกลุ่มก็เถียงกันว่าแล้วใครจะเป็นคนพูดกับพี่มิกพี่เอแคร์บอกเลยว่าไม่พูดแล้วเพราะว่าเหนื่อยแล้วหลายครั้งแล้ว
อืม
ก็จริงๆแล้วจริงๆแล้วที่เรื่องที่ประชุมอะมีเขาเป็นคนคิดหัวข้อมาให้พวกเธอไปประชุมกันต่อไป work กันต่อเข้าใจใช่ปะอันเรา
มันเป็นเพลงกลุ่มที่ถ้าเป็นเพลงเดี่ยวได้
เฮ้ย
ไม่แต่แต่ประเด็นคือเพลงกลุ่มมัน clear cut ไปแล้วเรียบร้อยไง
เออแต่หนูก็ไม่ได้เข้าข้างพี่เอแคร์ซะเลย
เอาเอาเอา
ไม่ไม่
เอาแล้ว
ฉันก็ไม่ฉันก็ไม่ได้เข้าข้างมิกซะทีเดียวเข้าใจปะ
เออเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เออถ้าอย่างนั้นฝากคอนเสิร์ตที่หวีด้วยค่ะ
ไม่แต่เขาทะเลาะกันจริงใช่ไหม
เขาทะเลาะกันจริง
หรอ
ทะเลาะจริงมันมีปมมาตั้งนานแล้วแหละ
ใช่เรื่อง
เออ
เรื่องเนี้ย
งานเหรอ
แล้วจริงๆมันจะมีการ tie-in อะไรขึ้นมาหรือเปล่าในเหตุการณ์การทะเลาะกัน
คนรู้บอกว่าจะมีขัดกับคนนู้นหรือเปล่า
หนูว่าไม่มีนะ
ไม่ไม่มีนะอันนี้เดือดเดือดเลย
ถ้าถ้าถ้าเขาจ้างก็น่าจะมี
มีได้
มีได้มีได้ลูกค้าเขาก็น่าจะมี
มีได้ค่ะมีก็ได้
เราคิดยังไงคนหลายคนคาดเดาว่าจริงๆมันเป็นการที่แบบเอแคร์จะปล่อยเพลงหรือเปล่า
ถูกต้อง
อืม
เออ
ทำคอนเทนต์มาก่อน
เออ
คือหนูจะปล่อยก่อนเพลงหนูยังไม่ทำอะไรเลย
จะปล่อยเพลงเหรอทำ cover ไปเหอะดังกว่า
อุ้ย แรงมาก
อันนี้ปัญหาส่วนตัวกันนะเราไปเคลียร์กันเรื่องเรา
ปัญหาส่วนตัวมีปัญหาส่วนตัว
โอ้คือจริงๆปัญหามันมีมาตลอดอยู่แล้วแหละที่หวีทะเลาะกันตลอดคุยกันตีกันตลอดแต่ว่าเพชรเชื่อว่าสุดท้ายก็ดีกันเหมือนเดิมเออก็เธอก็
อืม ค่ะ กระเทยก็อย่างเงี้ยก็อารมณ์ก็อารมณ์อ่ะแม่
อย่างเงี้ยแหละ เออเป็นอย่างเงี้ยแหละ
คิดว่าจะมีแบบ
อารมณ์
unfollow กันไหมเพราะช่วงนี้ดาราฮิต unfollow กันแล้วนะ
ถ้าไม่มีกระเทยไม่ค่อยยืมเงินกันเนาะ
เออไม่กระเทยรวยกันหมดกระเทยรวยกันหมดไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงิน
เขาตั้งใจทำงานกัน
มีปัญหาเรื่องอารมณ์กันมากกว่า
เออคิดคิดว่าคือเขาเคลียร์กันได้
เคลียร์กันได้แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวน่าจะดีกัน
ดีกันดีกัน
วันไหนวันไหน ดีกันวันไหน
ก็ไม่รู้ก็รอวงเขียวแล้วกัน
เร็วๆ รอเขียวหนูก็รออัปเดตอยู่
รออีเพจดูรออีเพจดูวงเขียวก่อน
รออัปเดตอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่มันไม่ได้อยู่วงเขียวนะอันนี้ก็เออไม่ได้อยู่
อ๋อเหรอ
แล้วจริงๆในวงเขียวเนี่ย
แอบน้อยใจอยู่เหมือนกัน
อุ้ยเอาอีกแล้ว
แล้วจริงๆใน
ใหม่เหรอ
เรื่องใหญ่แล้วทำไงดี
เรื่องใหญ่
พูดอะไรดีวะ โอเคหนูไม่ได้อยู่
แล้วจริงๆในวงเขียว
ปั้นไปเองพี่
มาเลย
ในวงเขียวนั้นมันหนักกว่าในคลิปที่เขาถ่าย
ไว้
ก็ระบายแหละก็ก็เป็นการพิมพ์ในในหน้าจอสีดำแล้วก็พิมพ์นั่นแหละว่าเออแบบไม่น่าไม่น่าทำกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
แล้วอย่างตัวพี่มิกเขาพยายามจะงอไหม
หนูว่าพี่มิกไม่ง้อพี่มิกไม่เคยง้อใคร
เออ
เออ
พี่มิกไม่เคยง้อใครเลยหนูก็ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงก็รอดูในวงเขียวเหมือนกันต่อ
เออจริงๆอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่เขาคิดว่ามันเป็นคอนเทนต์ บอกหน่อย
ทะเลาะกันจริงค่ะตีกันจริงกระเทยตีกันจริงนะคะไม่ใช่คอนเทนต์แล้วก็ไม่ต้องรอมีชาเขียวอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยเออ
เออ
ก็อาจจะเป็นเพราะเนี่ยแหละ
เย้ ใช่
ฮิววีดยี่สิบธันวาคมนี้ก็เออมันมันงานมันเยอะจริงๆมันหนักจริงๆค่ะเพราะว่างานใหญ่เราก็ใช้ทุนหลายล้านมาก
ก็ฝากทุกคนด้วย ใช่
เออก็คืออาจจะได้เห็นซีนรักกันกอด
อืม
บนเวที
กัน
ใช่
เนาะ
ต้องมีแหละเพราะเขาก็ต้องร้อง
ใช่
หรือเอแคร์จะไม่ขึ้นเวทีแล้วอย่างเงี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นไหมล่ะ
เพลงกลุ่มกัน อุ้ยจริงๆเป็นไปได้เพราะว่าชีเสียงไม่ดีอยู่ตอนเนี้ยแล้วชีก็อาจจะเทไปเลยก็ได้เพราะ
อืม
หรอ
เพราะชีบ่นหลายครั้งแล้ว
เรื่องเส้นเสียงชีที่เหมือนปีที่แล้วเป้ยเหมือนเหมือนตั้งแต่ปีที่แล้วว่าหรือต้นปีนะที่ที่แบบชีเป็นปัญหาเรื่องกล่องเสียง
ใช่ชีเสียงไม่ไม่ไม่ได้เลยแบบ
อืม
พูดแล้วเสียงสั่นอะ
เป็นยังไงนะ
เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเออพูดแล้วเหมือนเสียงสั่นๆร้องเพลงนี้ไม่ได้เลย
ใช่ครับ อืมเราติดตาม
เมลอนเมลอนเมลอนเลย
แล้วเราไปเลย
เราติดตามวันไหนนะวันไหนน้ำเพชร
ใช่ ยี่สิบธันวาคมนี้ค่ะคอนเสิร์ตที่วีดนะคะก็ที่
ค่ะ
เจ เจ Mall เลย
ค่ะ
สมาชิกครบเนาะ
ครบค่ะน้ำเพชรก็ขึ้นอุ๊ย
เอ้ย
เฮ้ย
เขาบอกหรือยัง
โดนปรับหรือเปล่าโดนปรับหรือเปล่า
ขึ้นไปเป็นพิธีกร
เออ
ใช่เพราะว่าทุกปี
ก็
after party หนูจะขึ้นเป็นพิธีกรอยู่
อ๋อ
ใช่แต่
แล้ว entertain ผู้คน
ถูกต้อง
สายตาหนูลอกแรกนะคะ
เปล่าค่ะหนูตาโต
<laughs>
อะไรอีก
นี่อีกเรื่องนึงเลยค่ะ
ค่ะ
ไปรีวิวญี่ปุ่นหน่อยที่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง
ญี่ปุ่นก็
อ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจอ่านแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจเอออ่านแล้วมัน
สี่แสนสองแสนค่ะ
เอาเอาเอา
ยาวเกิน
ทีละประเด็นทีละประเด็น
หลักๆเลยคือดาวทีนี้คือฟาอันยังไง
เป็นอักฟานเป็นดาว
เออ
ฟานเป็นดาวมะเดี่ยวเป็นดาว
อืม
แบนตันเป็นดาว
มา
เออ
ออกไปอัน
เดี่ยวด้วยเหรอ
มะเดี่ยวเป็นดาว ก็ก็ก็จะมีอันที่ไม่ไม่ได้ลงไปบ้างอะไรบ้าง
เขาบอกว่าแกงนี้ชอบซื้อกินจริงไหม
ไม่มีทริปนี้จิกสดโหลดเซ่เมจิกแม่สดเท่านั้นไม่มีราคาซื้อเข้าใจปะ
แอมเรดี้ เขาบอกสูงทำไมคะเสียงสูงไปนิดนึง
ไม่ไม่มีไม่มี
เพราะ
ไม่มี
<laughs> ตามๆ
เขา
เลย
เลย
เขาบอกว่ามีสองแสนอะกับการแบบว่าจัดการเรื่องนี้ทั้งหมด
อ๋อคือคือเกือบสองแสนเนี่ยมันเป็นการแบบว่าซื้อเขาเรียกว่า
เครื่อง
คืออะไร
เครื่อง
ดื่ม
อ๋อ
ดื่มเปิดโต๊ะอะไรอย่างงี้กันเองกันเอง
อ๋อเพราะว่าเห็นว่ามันเดี๋ยวจะเอา วี วี ไอ พี ให้พี่
ใช่มาเดี่ยวบอกว่าเออไหนๆก็ร่วมกันแล้วเอาเดี๋ยวมาเดี่ยวดูแลตรงนี้พี่ๆเอง
ๆเออ
ใช่ก็น้องน่ารักน้องก็แบบว่าไปเลยพี่เป้ยไปไปหมด
น่ารัก
เออเลิก
หมดเอามาใหม่หมดเอามาใหม่เสร็จแล้ว ทุกครั้งที่มันแบบว่าเป็นเปิดอะไรใหญ่ๆปุ๊บมันจะมีฟองสบู่มีพลุมีอะไรเข้าใจ
อ๋อ
เออวี
ป่ะเออ
พี วี พี
ถูกต้องผู้ชมผู้ชงก็เห็นชงก็ว่าเฮ้ยอะไรอ่ะเข้าใจป่ะเพราะว่าเราอ่ะไปก็คือแบบ
เออ
แบบตาการตากระเทยแต่ละคนมันก็อลังการก็ไปอันตันใส่ชุดเหมือนปลาเผาพี่ดำเดินอากาศแปดองศาเกาะอกเหมือนปลาเผา
อลังการ อืม
ทุกคนก็งงอะสิ
เดนรัดรูปใช่ไหม
ถูกฟ้าอันมาโยกเลยไปไป
ฮิปฮอปฮิปฮอป
ถูกหน้าสวยเลยไปแต่ครึ่งตัวเหลือครึ่งตัว
สาวฮิปฮอป
ถูกต้องนุนี้นงนี้นิวตีฟาล่างูจงอางอะไรมาเข้าใจปะอีหนุ่มมาถึงปึ๊บคือผู้ชายแบบโอ้โห สี่วิไลผู้ชาย
Amazing เลยเออ
ยังไงต้องมอง
ผู้ชาย Amazing ไหมมาถึงฟาอา
เออ Amazing Thailand ผู้ชาย Amazing มากคือเราก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น spot อะเป็นสปอตไลท์ทุกคนจับจ้องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเป้ยก็เลยลากเลยจับคงจับคู่อะไรไป
เออเออเออ แล้วเขามีไหมแบบไม่อยากมาหาอะไรเงี้ย
ไม่มีนะ
อุ้ยถือว่าตรงในคำถาม
น่ารักมากผู้ชายที่เอาคนญี่ปุ่นน่ารักทุกคนเลยเขา friendly มากๆแล้วก็แบบว่าไม่ได้โนไม่มีนะ
เขามาเลย
เออ มันเลยสนุกมากๆเลยอะค่ะใช่
ทริปทริปนี้ฟาอันกี่ไม้
ต่ำๆสี่ที่ที่นับได้นะที่ที่ที่นับไม่ได้ไม่รู้เออ
ผู้ชายเลือกใครมากที่สุด
ก็ฟาอัน
โอ้
แอบแปลกใจอันอย่าพูดได้เลยแบบแอบแปลกใจทำไมน้องขายดีเข้าใจป้าสามขามันมีจริงนะเว้ย
เออ
สามขามีจริงพี่ๆเออให้ฟาอันค่ะ
เออ Amazing ไง
แต่แต่ด้วยว่าพอมันมีภาพฟาอันกับผู้ชายออกมา
Amazing อืม
มันมีดราม่าในเรื่องของศาสนา จริงๆมีพูดคุยกับน้องหรือให้กำลังใจน้องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ ก็ จะพูดก็ก็เคยมีผัวเป็นอิสลามมาก่อนนะเนาะ
จริงเหรอ
เข้าใจ
จริงเหรอ
คือคือก็ก็แค่รู้สึกว่าถ้ามัน เป็นเรื่องเป็นเรื่องละเอียดอ่อนอ่ะแต่ก็เป็นกำลังใจให้น้องเสมอ
อืมอืม อืม
ก็ประพฤติดีทำดีไปเถอะ
อืม
ทำ ประพฤติประพฤติดีทำดีไปก่อน
อะไรที่ดีเราก็ทำต่อไป
เอออะไรที่ดีเราก็ทำต่อไป ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนก็คือเป็นตัวของตัวเองเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
เอา พูดคุยพูดคุยแบบพูดคุยกับน้อง
คือ พูดคุยพูดคุย
ดูแลเนาะดูแล
พูดคุยดูแลดูแลดูแลใกล้ชิดใกล้ชิดให้คำปรึกษาอย่างดีค่ะ
ดูแล เออ
เครียดไหมเครียดไหมหรือว่าก็
ใช่ เอ อหุยไม่
ฉันมีร้องไห้นะ
เออแบบแบบแอบ
ในเขียวในเขียว
เออแบบกระซิกกระซากกระซิก อีเพชรอยู่ทุกเขียวเลยอ่ะ
ฉันมีน้ำตาคลอว่าเออปัญหารุม
นี่
อ่า
เร้าจังอะไรเงี้ยอืม
เออใช่
ถ้าเราเห็นงูเขียวมีให้กำลังใจน้องหรืออะไร
ไม่ได้ให้อะไร
<laughs> ไม่เขาตัวเขาเองเขาก็มีเขาก็มีภูมิต้านทานมาแต่ไหนแต่ไรแล้วไม่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนเรื่องนี้เขาโดน่ตั้งแต่สมัยเขาเป็นแบบเป็นเริ่มมาแต่งหน้าแต่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอออาชีพนี้ที่เขาทำตอนนี้แต่งหน้าแล้วเขาดูแลครอบครัวได้ถ้าทำดีไม่ได้เดือดร้อนใครก็
ดู YouTube ต่อ ใช
ทำไป
ทำไปเธอใช่